ดีครับ วันนี้มายาแนวครับ เก็บงานที่ว่าที่ยังเหลืออยู่นะฮะ นี้ทำยาแนวกระเบื้องเศษเล็กๆน้อยๆครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ ช่วงนี้ฝนตกด้วยนี่บรรยากาศฝนตกครับ ไม่ได้ไปไหนเลยเอาว่างเอายาแนวดีกว่า
อืม
บ้านจะได้คืบหน้าครับ อันนี้ก็ถ้าลงยาแนวครบก็เสร็จเรียบร้อยพื้นได้พื้นแล้วครับอย่างหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพอทำยาแนวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็ไปทาสีหน้าต่างต่อนะครับ
อ่ะแล้วข้าวสวยกินกับอย่างนี้ออด
สวยสิโอ้ยมื้อนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วนะให้แม่ทำให้
อืม ดิ
ครับเดี๋ยวให้แม่ทำให้เด้อ
ใส่ไข่จากหน่วยละ
โอ้โอ้ยเอา
สองหน่วยพอแล้วอืมสองหน่วยแล้วคนละจานกับต้นเนาะ
สองหน่วยก็พอแล้วแม่ ครับ
อืม
แม่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเต้
บ่บ่เฮ็ดแล้วออดอีกินราดหน้าแม่ก็อีเฮ็ดราดหน้าเอ้ยเฮ็ดก๋วยเอ้ยผัดซีอิ๊วให้กินแล้วหรอกอืม
โอ้ ผัดผัดซีอิ๊วครับ แม่ก็กินผัดซีอิ๊วนำเต้
ก็เฮ็ดก็กินเหลือก็เฮ็ดเพื่อกันนะสามคนอ่ะ
ครับแม่อีบอกสูตรว่าผู้ใดมาดูเนี่ยอีลงคลิปพร้อมป่ะก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วอะ
โอ้มื้อนี้มื้อนี้สงสัยบ่ได้ลงให้เบิ่งหรอกว่าเฮ็ดแบบใดแบบใดอะ
โอ้
สุขภาพบ่ค่อยดีเมื่อคืนนี้
ครับ
อืม
เอ๊ะแม่มีอะไรเดี๋ยวแม่มีรายการใหม่ใช่ไหมเห็นแม่อ่านหนังสือ
เอาไว้หึ เออ
ฝากติดตามหน่อยนะครับแม่มาอ่านหนังสือให้พวกเราฟังนะครับก็เพลินดีนะครับแม่มาอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปอ่านเองครับปวดลูกตามาเปิดฟังแม่จะอ่านทุกเช้าเลยไหมฮะ
ทุกทุกเช้าทุกเช้ามาจะอ่านแล้วก็จะเอาลง
โอ้ ครับ ครับผม
ต่อเป็นตอนตอนไปเป็นฉบับเป็นหนังสือดีก็เลยเออเห็นว่าดีเคยนั่นไว้ก็เลยจะเอามาอ่านให้ทุกคนฟังแค่นั้นแหละ
เป็นตอนตอน หนังสือดี ครับ โอ้
ฟังไว้
ครับ
ไม่ได้ว่ามาแนะนำอะไรหรอกอ่านตามตัวหนังสือนั่นแหละไม่ได้มาเสริมเติมอะไรอืม
ครับ ฟังพอเพลิดเพลินก็ได้ครับ
เออพอเพลิน
หรือว่าใครจะฟังเป็นสาระก็ฟังได้ครับผม
อืม
ฝากด้วยนะครับตอนเช้าแม่จะอัปเดตทุกเช้านะครับ
อ่านหนังสือ
ครับ
ต่อไปอาจจะมีการอ่านนิดไออ่าน เอ่อ history เอ่อภาษาอังกฤษแปลเป็น
ภาษาอังกฤษแปลไทยอ๋อ
แปลไทยให้ความรู้นิดนิดหน่อยๆแต่ยังไม่ยังไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่าต้องขออนุญาตอะไรไหมพอแปลได้บ้างอะออส
โอ้ เป็น ครับ
ภาษาอังกฤษ
เออก็จะได้ฝึกใครอยากฝึกภาษาหรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยว เห็นแม่จะทำเป็นอะไรนะมีตัวหนังสือแล้วก็จะแม่แม่ก็จะแปลให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออ
แปลให้เออแปลให้เผื่อเผื่อใครไม่เข้าใจก็จะแปลว่าเขาพูดถึงอะไรเรื่องอะไรบางทีไม่ไม่รู้ค่ะ
บางทีจะหานิทานของต่างประเทศนะแม่ก็จะมาแปลให้ฟังอ่ะเราก็ฟังเพลินๆก็ได้ครับ ฟังเพลินๆพอให้เราแบบว่าเออฟังก่อนนอนนี้ก็ได้ครับเก็บไว้ฟังก่อนนอน เปิดให้ลูกให้หลานนี้ก็ได้ฮะหรือว่าฟังตอนเช้าก็เพลินดีฮะ
แล้วคิดว่าดีไหมล่ะออส
ผมก็ว่าดีนะแม่
อืม
ไม่ต้องอ่านเองบางทีก็นิทานต่างประเทศเอ๊ะเป็นยังไงนะว่ามีเรื่องอะไรมั่งเป็นเรื่องเล่าอะไรมั่งบางทีก็อยากรู้นะแม่
อืม
เราก็ไม่ ไม่ค่อยได้ไปสนใจตรงอื่นสักเท่าไหร่เรา หาอ่านแต่ในประเทศใช่ไหมถ้าแม่แบบว่าเออ แม่ชอบอ่าน
ก็คืออืม
พวก นิทานต่างประเทศแม่ก็มาเล่าให้ฟังอะไรอย่างนี้ก็ดีนะแม่
อืม ก็คือว่าหมายความว่าบ่ได้ว่ามามานั่งสอนผู้ใดก็หมายความว่าอ่านเองแล้วก็แปลให้แปลฟังเอาลงในช่อง YouTube นี่น่ะ
ครับ
บ่ได้มาเป็นครูบาอาจารย์ที่ว่าอีรู้ภาษาอังกฤษหรือว่าแปลของเขาได้หรอก
ครับ
ประมาณว่าเขาอ่านหนังสือแล้วเขาพอแปลได้ประมาณนั้นนะออด
ครับดีครับ
เออ
ได้เปิดโลกแม่
พอพอพออ่านภาษาพอภาษาอังกฤษขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาก็หยุดแล้วเขาก็แปลแปลให้คนที่เข้ามาฟังนะว่าเขา เอ๊ะไอ้ที่ ไอเนี่ยมันแปลว่าอย่างไรเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างไรประมาณนั้นนะ
อืม
แต่ว่าอีใดหรือบ่ใดแม่บ่รู้เฮียต้อง
ครับ
เข้าไปหาข้อมูลใน
อืม
YouTube ก่อนอาจจะไปติดลิขสุงกสิทธิ์หรือว่าอย่างใด
ครับ
ถ้าผู้ใดรู้ว่าเฮ็ดแบบนี้มันดีหรือบ่ดีหรือว่าติดลิขสิทธิ์แนะนำมาได้เด้อเด้อค่ะ บางเรื่องบางอย่างเราก็ต้องคิดพิจารณาซะก่อนเนาะ
ครับวางแผนก่อน
เออบ่โดดๆเฮ็ดละ
หาความหาข้อมูลก่อนเนาะ ก่อนจะทำอะไรก็ดีแม่
อืม อืมอืม
ลงไปจะได้ไม่ติดขัด
เออ เพราะว่าช่องนี้มันเป็นช่อง ทั่วไปค่ะเป็นชีวิตประจำวันหมายความว่า เฮามื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังกินหยังไปเที่ยวได้เฮ็ดแม่นหยัง อย่างงี้น่ะมันบ่ได้เป็นตายตัวว่าอีต้องมีคอนเทนต์มีหยังที่ ลึกลับซับซ้อนกับชีวิตประจำวันนะอย่างออดมื้อนี้ว่างออด
ครับ
เก็บงานออดเออออดมาเก็บงานทายาแนวนำข้างนำเอวเนี่ย
เก็บงาน ครับ
อืม งานเล็กๆน้อยๆเฮ็ดได้อยู่
ครับ
อืม แล้วตอนทายาแนวเสร็จทิ้งไว้ก็ เอาก็ทาหน้าต่างพร้อมบ่เอาอีกรอบนึงสิเนี่ยหน้าต่างเนี่ยมันยังบ่เนียนดีอ่ะบ่เนียนดี
ครับ ใช่ ทาหน้าต่างค่อยๆทา ค่อยๆทา
เออ
เติมไป
แล้วมักบ่ละงานแบบนี้ออด
ก็ทำได้เรื่อยๆนะเนี่ย
อืมอยากอยากบอก กับทุกคนที่บ่มีงานทำหรือว่าจังไดเนี่ยเฮ็ดไดเป็นจังไดเฮ็ดแล้วมัน มันจังไดอยากบอกกับวัยรุ่นหรืออยากบอกกับเพื่อนฝูงหรือว่าจังไดถ้าบ่มีงานทำหรือว่าจังไดอันใดก็เฮ็ด
มีอย่างก็ทำไป
อืม
มีอย่างก็ทำไปครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจน
เออ
ได้กินได้อยากอยู่ครับผม
อืม อืม
บรรยากาศเป็นไงแม่ลองถ่ายให้
โอ้บรรยากาศนอกที่โอ้มื้อนี้ฝนตกค่ะนะ
ครับ
ฝนตกปล่อยๆเด้อ
ปล่อยๆเย็นไหมแม่เย็นไหมอากาศเย็นสบาย
แต่เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงค่ะนะ เย็น เออเย็น แล้วก็อันหยังก็กุหลาบแม่ก็แตกดอกแตกดอกแล้วพว
อืม
ตัดแต่งไว้แตกแตกดอกแล้วแล้วก็อันหยังก็ อันหยังก็ผักกะเพรา กะเพรายักษ์ของไอ้ต้นนี่ก็งามขึ้นแล้วกะเพรายักษ์ไอ้ต้นกุหลาบข้างบ้านค่ะนะ ข้างบ้านบ้านยังบ่เรียบร้อยดีหรอกค่ะ ถ่ายให้เบิ่ง อยู่กับเฮ็ดงานอยู่กับโฮมกับบ้านกับซ่องนี้มันสบายใจดีกว่าเนาะเนาะ
สบายดีไหม
อืม
ร่มเย็น
อืม
สบาย
อืม
เย็นใจดีไหมสบายใจ
รู้สึกว่าคิดว่าตัวเองนี่ลำบากว่าต้องมาเฮ็ดงานได้แล้ว
โอ้ครับธรรมดาครับ
หรือ
คนเราต้องเฮ็ดงานครับ
ดิ
บ่เฮ็ดงานบ่มีกินครับผม
อืม เงินบ่ได้ลอยมาจากเทิงฟ้าเนาะอย่างฝรั่งว่าให้แม่นะ
ใช่ครับ ครับ
ป้าว่า เอ่อจำไว้นะเงินไม่ได้ลอยมาจากบนฟ้าว่าก็
ครับ
อืม แล้วก็มีเจ้านายเก่าที่เคยทำงานตอนอยู่เมืองไทย
ครับ
ไอ้เหงื่อบ่ออกนี่ก็บ่มีตังค์แล้วอาจารย์ว่าเนาะ
ครับ
แล้วก็ เวลาผู้หญิงเขาขอเงินฝรั่งนะเขาฝรั่งอีตอบว่า อ่าอย่างก็ no work no money
โนมันนี่
no money no honey
อืม
no money no food
อืม
อืม no work no money no money no food ฝรั่งอีว่าอย่างนี้เลย
อืม แปลความหมายให้คนไม่รู้ภาษาเหนือได้
อ้าว
ว่ายังไงเป็นยังไง
no money no work ก็คือ ไม่ทำงานก็ไม่มีเงิน
อ่า ไม่ทำงานไม่มีเงินครับ
no work no money no honey ก็คือ ไม่ทำงานไม่มีเงินก็ไม่มีที่รัก
อืมผมไม่มี
honey ก็คือที่รัก
ที่รักอืม่ก็คือไม่มีแฟนนั่นแหละใช่ป่ะ
ใช ไม่มีแฟนไม่มีที่รัก เพราะฉะนั้นเงินก็คือปัจจัยหนึ่งของ
อืม อืม
การดำรงชีวิต นะคะ จากคนเราต้องมี มีปัจปัจจัยสี่ที่พอพอมีพอกินนะคะ
อืม
เช่นมีเงินไว้ซื้อยา หยูกยา มีเงินไว้ซื้อบ้านซื้อเรือนที่อยู่อาศัย มีเงินส่วนหนึ่งเก็บไว้รักษาตัวเอง เขาเรียกปัจจัยสี่
ปัจจัยสี่
ใช่
ที่อยู่อาศัยอาหารยารักษาโรค
แล้วอะไรอีกอย่างนะจำไม่ได้
อะไรนะ เงิน
อืม ข้าวปลาอาหารยาปัจจัยสี่ที่อยู่อาศัยนี่แหละ
เสื้อผ้า
เออ เสื้อผ้าของใช้จำเป็นนี่แหละ อืม
ปัจจัยสี่
อืม อ่ะออดไอฤดูฝนนี่มันเป็นแบบนี้ทุกปีที่แม่บ่ได้มาฤดูฝนอย่างที่ออด
โบครับ
ฮะ
ช่วงนี้มันพายุเข้าแม่
ดิโอ
ครับ
้
ฝนมาหลายปานนี้ครับนี่ฝนหลายจังปีนี้
ดิฝนหลายจัง
น้ำหลากจ้ะ
น้ำหลากดิ แล้วตลาดนี่เคยท่วมแล้วยังตลาดสดลมเก่า
อืมไม่ท่วมโดนแล้วก่อนแม่
ดิอืม
ครับมาท่วมโดนแล้ว
ดิอืม อ้าวออดมีคติอยากบอกคนที่เข้ามาเบิ่งว่าออดเฮ็ดงานแบบเนี้ย มันลำบากมันจั่งใดบอกคติเขาเด้ว่าอีต้องเฮ็ดแบบใดหรือว่าอีใช้ เฮ็ดชีวิตแบบใดให้มันมีชีวิตรอดอยู่หรือว่าเป็นหยังต้องมา เฮ็ดแบบนี้มันเป็นงานที่บ่ดีบ่หรือว่างานหนักบ่หรือว่าจั่งใดรับจ้างงานรับจ้างแบบนี้
ไม่หนักหรอกครับมันอยู่ที่คนครับอาศัยความอดทนเอา
อืม
อดทน ก็ทำได้
ขยันอดทนอืม
ทุกอย่าง ทุกอย่างต้องใช้แรงใช้สมองใช้อะไร ประกอบกัน ถ้าเรา
อืม
มีงานทำก็ ทำไปเลยครับอย่าไปเลือกโอ้ยนี่หนักจังอันนี้ โอ้ยใช้แรงหลายเฮ็ดบ่ไหวบ่มีครับ ทำไปเลย พอทำไปก็ได้เงิน
อืม
พอได้เงินก็มี ข้าวกิน หลับสบาย อาบน้ำก็หายเหนื่อยแล้ว
อืม
ตื่นมาแล้วก็มาทำงานใหม่
อ่ะแล้วอดกินเหล้ากินยาบ่ได้แม่ถามก่อน
กินครับ
หรือ
ครับ
อืม
ก็กินแต่ว่าไม่ได้กิน
แล้วเป็นคนดีหรือเป็นคนดีหรือคนเลวมาก่อนนะถามก่อน
เป็นคนเลวครับ
โอ้เลวแบบไหนวะให้แม่ฟังดิ
โอ้ ก็เลวนะเอากินเหล้ากินเมายา
บ่เออ อืม บ่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
ไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคนเราไม่มีดีร้อยเปอร์เซ็นต์
เอออืม เอออืม เราเรียนมาก็บ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดงานแม่นบ่นี่คือข้อเสียแม่นบ่
ฮะ ฮะ
เออจึงลำบากอยู่อย่างนี้บ่น้อยเนื้อตามใจบ่ล่ะที่เป็นอย่างเงี้ย
ฮะ บ่ครับ
เออเพราะเฮามักแบบนี้แม่นบ่
ครับ
ต้องต้องหยังก็ต้องยอมรับสภาพตัวเองติถึงได้
ครับ
เออ แล้วการทำบุญทำทานนี่ได้ไปวัดไปวาเนี่ยเขาศาสนุงศาสนาอย่างไปนำเขา
ก็บอกค่อยได้เข้าหรอกครับเข้าไปก็ไปหยอดตู้ค่าน้ำค่าไฟ
อืม
ไม่ได้เข้าไป เสวนากับพระกับเจ้า
เอาอันนี้มาถามประวัติ ออดหากินเด้อค่ะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว เออแล้วทีนี้ถ้ายามว่างเดี๋ยวเฮ็ดหยังสมมุติว่าบ่มีงานเฮ็ดนะ ดูหนังฟังเพลงหรือ
ครับ ดูหนังฟังเพลงธรรมดาอยู่บ้าน
อยู่บ้านเดี๋ยวดิ ทำงานบ้านซักเสื้อผ้าทำกับข้าวกินนู่นนี่นั่น
อยู่กับบ้าน อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนไม่ออกไปเที่ยวไหน
อ้าวหรืออ้าวบ่หาแม่บ้านติล่ะ
บ่หาแล้วรำคาญ
หรือ บ่อยากได้ติ
ไม่อยากได้ครับ
โอ้ อีไปบวชติหรือได้
ว่าอยู่ครับ
ฮะ
บั้นปลายชีวิตว่าอีบวชนะ
ติ
ครับ
แท้ติ
บั้นปลายชีวิต
โอ้เข้าบวชเป็นเอ่อเป็นเข้าร่มอะไรสสสกาวพักหรืออะไรที่เขาเออนั่นก็ดีขึ้นกันเนาะอนุโมทนาเด้อถ้าโตไปบวชได้นะ
ครับ
ก็อีคือก่อนเนี่ยอ๋อถ้าโตบวชอ่ะ แต่ตอนนี้ยังไปบ่ได้เฮียมีห่วงแม่นบ่อืม
ยังครับ ครับ ไปไม่ถึงเวลาเนี่ย
เออไปไม่ถึงเวลา
ผมก็ไม่รู้เมื่อไหร่
ฟังไว้เด้อค่ะอนาคตอีเป็นพระออดแล้วเด้อ อนาคตนะอาจอีอีกยี่สิบปีหรือเท่าใดก็ว่าค่อยว่ากันแต่จุดประสงค์เขาก็คือยักบวช
ฮะ
ว่าอย่างสั้นเออ เออ ยักบวชอนาคตเขาอีวางแผนไว้อย่างนั้นว่าเขาอีบวช อนาคต ดูลูกเต้าโตแล้วเขาก็เออ อีไปบวชก็ดีคือกันลูก คิดว่าอีบวชได้บ่ล่ะลูก
บ่รู้ครับ
อีอยู่ได้โดนบ่บ่บ่รู้บ่รู้
บ่รู้คือกันครับมันเป็นเรื่องอนาคตเนี่ย
เป็นเรื่องของอนาคตเนาะเออแต่เป้าหมายก็คือตั้งไว้ว่าถ้า
อนาคต
อันอย่าง อันอย่างหมดห่วงแล้วก็อีไปบวชเออตั้งเป้าหมายไว้อย่างนั้นอืม
หมดห่วงแล้ว นะ
แต่ตอนนี้ก็เฮ็ดงานไปเรื่อยหากินไปเรื่อยก่อนเนาะ
ครับ
อืม <laughs> แล้วยาแนวนี้ยังหามาเฮ็ดที่หรือไหน
เคยเฮ็ดแล้วเฮ็ดแต่สร้างนะครูพักรักจำเอา
ดิเออ
ครับ ครูพักรักจำเอา
นี่เป็นครั้งที่สองเนาะแม่นบ่อืมครั้งที่สองบ่ครั้งแรกกะสร้างสอนแม่นบ่
ครับ ครับ
เออโอ้สมพอสร้างเพิ่นเหลือไว้ให้ออดเฮ็ดเบิ่งแล้วมันไหนอะ
นะสงสัยอ่ะ
ว่าแล้ว
เออ
ว่าแล้วว่าแล้วเป็นแบบนี้เองเออ
สร้างเรือไว้ว่าโอ้สอนแล้วเฮ็ดเอง
เออสอนสอนแล้วให้ออดเฮ็ดต่อให้เด้ออีได้เป็นอีได้เก่งว่าซะเออสงสัยสร้างออดเข้ามาฟัง
ครับ สงสัย
ฟังไว้เด้อเนี่ย เอ่อออดพากินบอกว่า ดีแล้วที่เหลือไว้ให้นะ
อืม
เออเพราะว่าหมออีได้เรียนรู้ไปหมอได้ฝึกไป
ครับ
กับผสมอย่างก็ผสมยาแนวเป็นก่อนละ
ครับ
เฮ็ดผสมยาแนวเป็นแล้วก็ไปหาที่มา มาแตะแตะแตะเองเอาแก้วอันหั่นอ่ะแก้วก็ เอาแก้วน้ำนะมาเฮ็ดเป็นที่แปะแปะก่อนละเนี่ยโอ้ต้องขอบคุณสร้างออดเด้อเนี่ย มาประสิทธิ์วิชาไว้ให้ น้องออดเนี่ย อืม เนี่ยเฮ็ดเป็นแล้ว ออดต้องบอกขอบคุณมากเด้อเอา
ครับขอบคุณครับ
เออ <laughs> ที่สอนวิชาให้เนาะ
ครับ
อ่ะนี่ก็สิบหกนาทีแล้วว่ายังไงจบแค่นี้บ่
จบแค่นี้ครับ
อ่าฝากช่องหน่อยสิ
ฝากช่องฟินแลนด์ไทยการ์เด้นครับผมกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งติดตามนะครับลงคลิปทุกวันเนาะ ครับไงติดตามด้วยครับสวัสดีครับ